ปีใหม่เข้ามาทุกที ใจมันคิดถึงเรื่องวันเก่า ตอนที่รักของเรายังสดใส แต่ปีนี้ฉันไม่มีเธอ ก่อนสิ้นปี
นี่ก็จะประดอกไม้โบตันนะคะ แล้วก็เป็นต้นสนนะคะ มาซื้อแล้วก็เป็นไม้ไผ่ มีไม้ไผ่ เขาจัดเป็นกระถางนะคะ นี่กระถางเล็กกระถางใหญ่ อันนี้ของสดนะคะ อันนี้ของจริงนะคะนี่ของจริงมีดินด้วย ถ้าของปลอมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของปลอม อันนี้ของปลอม อันนี้ของจริงของสด อันนี้ของปลอมนะคะ ช่วงปีใหม่เขาจะประดับหน้าบ้านแบบนี้ก็ของจริง ของจริงนะคะ
お買い物の際はお客様同士の距離をお取りいただき、できるだけ短時間でのお買い物をお願いいたします。
สวยๆ เราจะจัดเองก็ได้ จะซื้อก็ได้
皆さん、マイナポイントの申請はもうお済みですか？
เอาเป็นอย่างนี้ โบตันทั้งกระถางเลยก็ได้ มีหลายสี ส่วนมากเขาจะให้มันมีเจ็ดสีนะคะ เพราะคนญี่ปุ่นนี่ชอบเจ็ดสี ชอบแปด แปดนี่การค้า นี่โบตันนะคะ เหมือนผักกะหล่ำเลย สวย เป็นแบบนี้ก็มี ก็จัด เราส่วนมาก นี่สวย เขาจัดกับต้นไม้สวนในกระถาง สวนในกระถางนะคะ นี่จะซื้อไปจัดเอง ซื้อเป็นต้นแล้วเราก็ไปปลูกเอง ไปจัดเอง ถูกกว่า ถูกกว่าเขาจัดแบบนี้แล้ว เขาจัดแบบนี้แล้วเรา เขาจัดไว้แล้ว เราก็ซื้อไปเลย มันจะแพง ดีขนาดลดราคาแล้ว 1,200 เลย นี่สวยนะคะ ต้นไม้ของจริงนะคะ เยอะเลย ถ้าเราจะซื้อไปจัดเองเราก็ซื้อแบบนี้ ซื้อแบบต้นๆ นี้แล้วก็ไปจัดเอง นี่เขา เขาบอกวิธีจัดอยู่ ซื้อนี้ ซื้อดิน แล้วก็ซื้อไอ้ขาวๆนี่ไปโรยหน้าเป็นหิมะ แล้วก็ซื้อไอ้นี้แผ่นนี้ แผ่นนี้ไม่เคยซื้อเลยนี่ เอาตามคลอง ไปเชาะเอาตามคลองนี่ ใส่ต้นอันนี้ไปด้วย ต้นดอกเม ต้นสน มีต้นอันนี้ด้วย เขาจัดให้จะแพง ตอนนี้ไงตัวอย่าง นี่น่ารักอ่ะ นี่อันเล็กๆนี่นะ เห็นไหม เขาจัดให้เล็กๆนี่นะ มีอยู่สามอย่างเอง ตั้ง 900 น่ารัก น่ารัก อันนี้เขาจัดให้แล้ว เขาจัดให้ นี่ก็คริสต์มาส ส่วนมากคริสต์มาสนี่เขาซื้อต้นนี้ คริสต์มาส คริสต์มาสนี่ค่ะ ศาสนาคริสต์ ส่วนมากพวกที่นับถือศาสนาคริสต์จะซื้ออันนี้อะ ซื้อต้นนี้ไป ศาสนาคริสต์ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกต้นอะไรคะนี่ ภาษาญี่ปุ่นแพงมากเลยนี่ ตั้ง 1,500 นี่นะ แพง คนนับถือศาสนาเยอะมากเลย ศาสนาพุทธ ศาสนาชินโต อันนี้เราซื้อไปทำเอง เราซื้อแบบนี้ไปทำเองจะถูก นี่ เราซื้อเป็นต้นๆ แล้วเราไปปลูก ไปจัดเอง นี่ ส่วนมากจะซื้อเป็นต้นๆ นี้แล้วก็ไปจัดเองนะคะ จะถูกกว่า นี่ เราซื้อไปต้นๆ แล้วก็ไปจัดเอง ถูกกว่าเยอะ นี่ต้นใหญ่เลยนี่ เห็นไหม เหมือนผักกะหล่ำเลย โบตัน โบตันมันมีหลายแบบ โอ้ ได้ใหญ่เลย อันนี้ก็ขายเป็นต้นนะคะนี่ แล้วเราก็ซื้อไปใส่กระถางเอง โอ้ ใหญ่มากเลย ถ้าเราซื้อใหญ่ๆ นี่มันก็จะแพง ถ้าเราซื้อต้นเล็กๆ ก็จะถูก ดอกไม้นี่เราซื้อไปปลูก อันนี้เราก็ไปไหว้ อุฮากะไปไหว้ธาตุ เป็นรถ นี่ก็ไปแขวนไว้หน้าบ้านนะคะช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่ไปแขวนไว้หน้าบ้าน ประมาณวันที่ 31ถึงวันที่ 10นี่แหละ เราก็เอาเก็บ นี่ ช่วงปีใหม่เราพวกนี้ ไหว้ อันนี้เป็นศาสนาชินโตนะคะ ชินโตศาลเจ้าเป็นยินยะ นี่แขวนไว้หน้าบ้าน เขาจะให้แขวนไว้หน้าบ้าน มีส้มด้วย ทำที่แขวนไว้หน้าบ้านก็ให้ แขวนไว้แบบนี้นะคะมีส้มด้วย ช่วงปีใหม่ ก็ทำสวยมากเลย ส่วนมากคนแก่คนเฒ่านะ เขามีนาเขาจะทำเองเขาไม่ซื้อรวงข้าวด้วย นี่ศาสนาชินโตนะคะอันนี้จะเป็นศาสนาชินโต คนญี่ปุ่นนับถือศาสนาชินโต เยอะมาก แขวนหน้าบ้าน มีส้มด้วย เขาจะแขวนไว้แบบนี้ มีใบไม้ด้วยจะแขวนไว้หน้าบ้านแขวนไว้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นคล้ายๆหิ้งพระบ้านเรานะคะ ศักดิ์สิทธิ์มาก เขาทำไว้ คล้ายๆหิ้งพระบ้านเรา คำสมะคำสั่งคำสั่ง แพงมากเลยคำสั่ง คำสั่ง คำสั่ง เป็นศาสนาชินโต แขวนไว้ เขาแขวนไว้หน้าบ้านช่วงปีใหม่ แล้วก็พอหมดแล้วเขาจะ เอาไปเผานี่ สวยๆอย่างนี้เราไม่ทิ้งนะ เราจะเก็บแล้วพอช่วงปีใหม่เราก็มาแขวนใหม่เราไม่เอาไปเผา <laughs> เสียดาย สวยๆ เห็นนะเขาทำสวยๆมีรวงข้าวด้วยข้างใน รวงข้าวก่ำ ทำสวยมากเลย เขาเอาไอ้นี่ เอาต้นข้าวพัน คนเห็นคนแก่แถวบ้านทำอยู่ เอาต้นข้าวมาพัน นี่ส่วนมากจะเอาแต่ต้นข้าวข้างในจะเป็นต้นข้าว ต้นข้าวหมดเลย เป็นต้นข้าวเขาเรียกอะไรนะฟางเนาะ นี่เขาเรียกเอาฟาง เอาฟางมาพันพัน ฟางต้นข้าวเราเอามาพันพัน นี่เขาทำสวยมากเลยนี่ นี่แล้วก็แขวนไว้หน้าบ้านช่วงปีใหม่ นี่อันเล็กๆก็มีน่ารักน่ารัก ทำมาจากต้นข้าวนะคะ ต้นฟาง ความคิดสร้างสรรค์ นี่ อันเล็กๆ ก็จะมีความหมายเขา ศาสนาชินโตนะคะ อินยะ ชินโต ต้นข้าว แขวนไว้อย่างนั้นก็มีเม็ดข้าวติดมาด้วยจะสวย ทำเม็ดข้าวติดมาด้วย มีส้มนี่ชอบอันนี้อ่ะ มีส้มแล้วก็มีเม็ดข้าวติดมาด้วย นี่ เอาพันใหญ่ๆ เอาฟางนะคะ ฟางต้นข้าวพันใหญ่ๆ นี่สวยมากเลย มี ฟางต้นข้าวใหญ่ๆ พันพันพัน นี่นะมีข้าวก่ำด้วยนะข้าวก่ำ
農家の皆さん、ビニールハウスは当店にお気軽にご相談ください。お客様のご要望に合わせてビニール
มีเยอะเลย สวยๆ ของ ส่วนมากก็ศาสนาชินโตเยอะเลยช่วงปีใหม่ สวยๆ นี่เป็นไม้นะคะ ไม้ไผ่แท้ เยอะมากเลย รวงข้าวเอ้ยอันนั้น ต้นข้าว ต้นข้าว ต้นข้าวเข้ามาพันพันพันเป็นเกลียวเกลียว พันพันพันแล้วก็ทำเป็นเกลียวเกลียวพันกัน ยาวเลย แล้วก็ไปทำ ต้นข้าวนะคะต้น คนญี่ปุ่นนะคะ ช่วงปีใหม่ก็จะหาซื้อกันนะคะ เป็น โมจินะคะไหว้ เป็นของไหว้นะคะ ศาสนาชินโตนะคะ นอกจากเขาทำความสะอาดบ้านแล้ว ก่อนปีใหม่เขาทำความสะอาดบ้านแล้วเขาก็จะหาซื้อ ของไหว้นะคะ ของไหว้ โมจินะคะข้าวเหนียว เรียงเต็มเลย ซื้อตั้ง ไหว้ คำสั่งนะคะ ศาสนาซินโต อันนี้เป็นส้มทอง ส้มทองจะถูก มีหลายแบบ ก้อนใหญ่ก็มีข้าวเหนียว เยอะมากเลย ของขวัญปีใหม่ อันนี้เป็นของขวัญปีใหม่ อันนี้เป็นข้าวเหนียวไว้กินปีใหม่นะคะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวโมจอกโมจิ อ๋อนี่ อันนี้ถั่วแดง นี่ นี่ไอ้ไม่ใช่ชานะนี่ หญ้านี่นะเขียวๆนี่นะ โมจิก็แบบนี้นะซื้อไป ผสมงาเรียบร้อยเลย เราแค่ไปเวฟ กิน เอาแบบนี้ นี่ โนริอันนี้นะ อันนี้ ข้าวเหนียวผสมโนริเขาเรียกอะไรนะโมจินะบ้านเราก็เรียกอะไรนะแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวบดนะ แล้วก็ทำเป็นแผ่นแข็งๆ ผสมอันนี้ผสมสาหร่ายอันนี้นะ ผสมสาหร่ายแล้วก็มีผสมงา กินช่วงปีใหม่ แล้วก็ราดด้วยถั่วแดง ก็มีไว้ให้เรียบร้อยเลย มีเยอะมาก อันนี้เป็นแมวนะคะ แมว น่ารักน่ารักถูกด้วยนี่น่าซื้อ น่าซื้อเป็น ของขวัญแมวน่ารักน่ารัก นี่ แมว ข้างหลัง ข้างล่างเป็นก้อนโมจิ ก้อนโมจิ ก้อนโมจิกินได้ นี่แมวมีรูปหัวใจด้วย ก้นแมว หางแมว น่ารัก ถูกกว่าเพื่อน นี่100 กว่าเยนเอง น่ารักแมว เอานี้แหละ อันนี้เป็นหมู เป็นหมู หมูก็ลวดลายเยอะเหมือนกัน เอาหมู หมูไม่น่ารักเท่าแมว เอาหมู เอาแมวดีกว่า โซงาสึอันนี้เป็นธูปเป็นเทียนนะคะ เป็นเทียนแถวนี้เป็นเทียน เทียนนี้น่ากินมากเลย สีเขียว เทียนสีเขียว ธูปเทียน ตั้งไหว้คำสั่ง ตั้งไหว้หรือเราจะซื้อให้ญาติผู้ใหญ่ ซื้อฝากปีใหม่เป็นญาติผู้ใหญ่พอช่วงปีใหม่เขาจะกินข้าวเหนียวกัน ปฏิทินเขาจะบอกว่าวันไหนกิน วันไหนกินอะไร กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปิ้งนี่เขาเริ่มซื้อกันแล้ว เขาเริ่มซื้อกันแล้วเยอะเลย เขาเริ่มซื้อกันแล้ว เป็นข้าวเหนียวข้างในเป็นอะไรนั้น เป็นโมจิเป็นข้าวเหนียว ศาสนาชินโต นี่สวยๆ ที่ทำกับข้าว มีปลาด้วยพี่น้อง นี่ ปลาแท้ๆนะพี่น้อง ไม่ใช่ปลาปลอมนะ นี่ปลาตากแห้งนี่ของแท้เลย ปลาไทย สัญลักษณ์ ชื่อปลาไทยนะคะ ไม่ใช่ปลาของไทย นี่ ปลาจริงๆนะคะ ปลาแห้งจริงๆเป็นตัวเลย นี่เขาทำ นี่ ปลาจริงๆนะคะ ปลาจริงๆ ไม่ใช่ปลาปลอม ก็จะมีแบบนี้ทุกห้างเลยนะคะ จะมี ตั้งขายทุกห้างเลย ช่วงใกล้ถึงปีใหม่ คนจะซื้อตกแต่งบ้าน มีหลายราคา อันนี้ก็ส้มแท้นะคะ แบบมีส้มปลอมก็มี ส้มแท้ก็จะแพงหน่อย สวยๆ อันนี้ของปลอม จะมีทุกห้างเลย มีตั้งขายทุกห้างเลยนะคะ ของแท้ของปลอม ทำสวยมากเลย ต้นข้าวพัน เบียร์นะกล่องเบียร์น่ารักเลย กล่องเบียร์น่ารักดี หิ้วไปเลย โอ๊ยหนัก หิ้วไม่ไหวนะ มันหนักอยู่
スーパードライ
คริสต์มาส ของขวัญคริสต์มาส ดอกนี้ก็ดอกนี้ ดอกนี้ก็สื่อของวันคริสต์มาส ของขวัญวันคริสต์มาส ดอกไม้คริสต์มาสเยอะเลย สวยๆ จะเป็น คริสต์มาสนะคะ คริสต์มาสเขาก็จะซื้อต้นนี้นะคะ ไปแต่งบ้านนะคะ ต้นนี้มันก็หยอดน้ำยานะคะ นี่หยอดน้ำยาเหมือนกล้วยไม้เลย เราต้องซื้อน้ำยามันไปหยอด เราจะรดน้ำอย่างเดียวไม่ได้ ต้นนี้นะรักษายาก แต่มันสวย ช่วงคริสต์มาส คริสต์มาสก็จะซื้อต้นนี้ประดับ ที่ศาสนาคริสต์เขาก็จะซื้อต้นนี้ละให้กันศาสนาคริสต์คริสต์มาส สวย ดอกสีสวยๆ เหมือนของปลอมเลย สีสวย อาหารวันคริสต์มาสปีใหม่ อาหารวันคริสต์มาสปีใหม่ อันนี้ก็ของฝากนะคะ เป็นเหล้านะคะ เป็นเหล้าสาเกของฝาก หรือของเลี้ยงปีใหม่นะคะ ซื้อไปเลี้ยงปีใหม่กัน เป็นของฝากนะคะ มีเหล้า มีเหล้าแล้วก็มีขนมนะคะ ขนม มีขนมเยอะเลย นี่ของขวัญปีใหม่นะคะ ของขวัญปีใหม่ ของขวัญปีใหม่ ขนมแล้วก็น้ำผลไม้เบียร์กระป๋องก็มีนะคะ นี่เป็นกล่องเลย ของขวัญวันคริสต์มาสอันนี้สำหรับเด็ก ของเล่นเด็ก ของเล่นเด็ก นี่วันคริสต์มาส นี่ของเล่นเด็ก นี่ดอกไม้สื่อวันคริสต์มาส นี่ของเล่นเด็กผู้ชาย ของเล่นเด็กผู้หญิง จริงนะคะ ไม่ใช่ของปลอม ของจริง ของจริงสวยๆ นี่ วันคริสต์มาสเขาจะซื้ออะไรนี้เลย สตรอเบอรี่ก็ กินได้นะคะวันคริสต์มาสสตรอเบอรี่ ส้มก็กินวันคริสต์มาสนะคะ ส้มใหญ่ๆ ส้มอะไรนะลูกใหญ่ๆหน่อย อาหารช่วงปีใหม่นะคะ เราก็ซื้ออันนี้ ไปหั่นมันเป็นลูก เราเป็นหั่นชิ้นบางๆอย่างนี้มันออกมาสวยๆ นี่ มันเป็นท่อนมา มันเป็นท่อนมา เราไปหั่น มีหลายแบบ มีหลายรส รสชีส เป็นไข่ เป็นไอ้เกาลัด เป็นปลาแห้ง เป็นคอมบุ อาหารปีใหม่เขา อาหารปีใหม่ อาหารปีใหม่เป็นเซต เป็นเนื้อปลา เนื้อปลา คามาโบโกะ นี่จะเป็นพวกเนื้อหมู น้องดูขนมเค้กอะ เป็นท่อนเลย ยังกับท่อนไม้ไผ่ ขนมเค้กด้วยนี่ เป็นท่อนเลย เราไปตัดเอง ยาวมากเลย เพิ่งเคยเห็น ไก่เป็นตัวก็มี ไก่อบเป็นตัวเลย ไก่อบเป็นตัว มีรสหวาน รสเค็ม ตัวใหญ่ๆ ไม่แพงนะ 1,200 ไก่อบเป็นตัวนะคะ มากินกุ้ง กุ้งเยอะเลย มีแต่กุ้งแถวนี้ แถวนี้กุ้งทั้งนั้นเลย กุ้งกับปู แก้มเหล้าพี่น้อง แผ่นปลาหมึกแก้มเหล้าเป็นเงินหมื่นล้านนู่นนะ นู่นนะ เป็นเงินหมื่นล้าน แผ่นปลาหมึกแก้มเหล้า <laughs> ทำเป็นเงินใบละหมื่นล้านเลย ร้านค้าเขา พอวันคริสต์มาสเขาก็จะลงคริสต์มาสใส่ ขนมเค้กนี่มันมีตลอด แต่พอช่วงคริสต์มาสเขาก็มีเขียนคริสต์มาสใส่ลวดลายใส่ ขนมเค้กเป็นกล่องก็มีพี่น้อง ขนมเค้กเยอะมากเลย น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่ใช่ร้านขนมเค้กนะคะ อันนี้เป็นไอ้ซูเปอร์ ถ้าร้านขนมเค้กยิ่งเยอะกว่านี้เลย นี่เป็นในซูเปอร์ นานาคง คงยะ เป็นรูปดอกไม้ แล้วก็ไปทำกิน ปลาแซลมอนก็มี ปลาแซลมอน กินวันคริสต์มาส หนังสือนี่ค่ะ ประดับ อันนี้ดอกไม้นะคะ จัดดอกไเคยเรียนมาแล้ว เขาจัดดอกไม้ไว้ตรงหน้าบ้านนะ ในบ้านก็ได้สวยๆ นี่เขาจัดสวยๆนะ ซื้อดอกไม้มาจัด เขาจะจัดอย่างนี้ ที่บ้านจะเป็นกระถางยาวๆ แล้วก็จัดใส่ อันนี้มันเป็นอันเล็กๆ ก็จัดตั้งอันเล็กๆ น่ารักน่ารัก ถ่ายให้ดูนะคะ เผื่อใครจะไปออกแบบจัด เป็นหนังสือขาย สวยๆ เราไม่ต้องซื้อ เรา <laughs> ดูแต่หน้าปกนี่ นี่ สวยๆ เขาจัดสวยๆ อันนี้มันเป็นอันเล็กๆ น่ารักน่ารัก